สวัสดีจ้า พี่มีตังออกอาการแล้วนะจ๊ะ น้องขุดค่ะ ออกอาการแล้วจ้า ไม่รู้จะวางไข่หรือเปล่า ขุดแบบนี้ เนี่ย ต้องได้เฝ้าแล้วแหละค่ะวันนี้ น่าจะแน่นอนแล้ว เขาจะใช้ขาหน้าขุดก่อนนะคะทุกคน ใช้ขาหน้าขุดเสร็จแล้วก็จะใช้เป็นขาหลังถอยเป็นขาหลังขุดค่ะ ยังไม่แน่ใจว่า แต่อาการแบบนี้ใกล้แล้ว ใกล้จะวางไข่แล้ว เอาใจช่วยน้องมีตังกันจ้าทุกคน โอ้ยโดนแม่ การนี้น่าจะวางไข่แล้วค่ะเพราะว่าเห็น แม่ตาลสังเกตแล้วตั้งแต่เช้าแล้วค่ะดิ้นไม่ใช่ดิ้นแบบเดินวนไปวนมา อาการ พอดีเลยเดี๋ยวพ่อซื้อ กล่องโฟมมา อาการขุด